อยู่นะครับ บุญยังรออยู่นะครับสองล้านแปดแสนสองหมื่นบาทของท่าน
อาจารย์บอสจะกำลัง อลิสรถรถลูก
ของทุกคนของทุกเจ้าภาพ นะครับปีนี้ก็มา
ลงมา
ร่วมใน บุญกฐินสามัคคีกันนะครับ ตอนนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะ ทดสอบเสียงก็ เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยในในช่วงนี้สามารถทดสอบแล้ว ก็ ไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จนะครับ ทางกองบริการก็จะได้ประชาสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญนะครับทางคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทดสอบ หรือว่าลองเสียงของทางวง ดนตรี ลูกวงดนตรีวงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญครับ
มื้อนี้เฮา ตั้งตั้งตัวท่านค่ะบ่สะเตือนบ่ตื่นค่ะ อุ๊ยอลิสลูก
เจบีซื้อมาทำไมไม่กินแมงลงหมดแล้วนี่
อะไรนะลูก
อะไรนะ
อะไรคือใจ
ใจอย่าง
ฮะ
อะไร
ไหนหรือเปล่า ไหนหรือเปล่า เออ โทรศัพท์ โทรศัพท์ของป้า ลูกของป้า
โอ้เป็นว่าจัง
เออ ใจวะเออ เออ จับของป้านะ ไม่เล่นของป้านะลูกนะ เออ ไม่เล่นของป้านะ โอเคไหม
หนึ่งสองสาม รีบยืนไหนบอรีบ โอ้ไงมากเลยแม่
เขาขี่รถ
ใช่ไง นี่ มีแต่ไงนะนี่ ไม่ได้หมอกนะนี่
ไง
ล้างจมูกให้ลูกหน่อย
โทรหาเนี่ยคู่กันจะเอาไปโรงพยาบาล
ลุงโยมันไงไงมากเลยตรงนั้น ใช่
มันอะไรนะมันไง
มันไง
โยก็บอกบอก
เอโย ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
อยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
อยู่ข้างบนมา อ่ะเต้นเต้นให้พี่โยดูเร็ว
ไอ้ติดจอปะนี่ ขอลองไอ้พี่
ขอลองครับ
ไม่ใช่หรอก
ไม่เอาไม่เอา โนโน อันนี้ลูกไม่ถ่ายคลิปอยู่ลุกขึ้นไปก่อนหนูอย่าเพิ่งรื้อของได้ไหม
อลิสมานี่เร็วมาหาลุงแล้วมาเต้นเร็ว
ไม่ รอ
ไปซื้อหนมไปซื้อหนมปัง
นี่หายได้ป่ะเนี่ย
สาธุเออเห็ดบุญเห็ดบุญอะไร
ไปหาตา ตายังก่อน
อะไร
ตาลาย
ไม่ถอด อะไรก็ไม่เอาหนูอ่ะ
ใส่ในขาวมันจะได้งามเลย
หัวโปกๆอ่ะจะไปโชว์ทำไม
เออแม่พ่อพ่อ
เอามาท่านพ่อทุ่ม มันท่านเดิม พอจะว่า มันท่านพ่อทุ่มตัว พอจะว่ามันเดิมตัว เอา พอจะว่ามันเดิมพอจะว่าทุ่ม ต้องพ่ออีหลาจะมาท่านมา ปวดร้องเจ้า
เอาตัวนี้กันเลย
ป้าหักเลยวะ
อันนี้มันเป็นแบบ อีกสองคนเป็นคนอย่าง
เอาพี่พรม <laughs>
เอา
ถ้าไม่มาจะให้แฟนมาหา
อ๋ออาจจะประมาณนี้นะคะ วันนี้วัดร้อยยี่สิบนะคะวัดสว่าง วัดสว่างเลยนะ
อะไรนะ
วัดสว่างเลยนะนาผูบ้าน เออวัดร้อย
ดีไงลูก
ค่ะจะได้ซื้อฟังจำนี้ค่ะ
ร้านขายน้ำ